สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมครับ พี่น้องครับ พี่น้องอสมเนี่ยทำงานหลายอย่างเหลือเกินนะครับทำงานเพื่อคนอื่น แต่วันนี้นะครับหมอชาติมาชวนพี่น้องลองตรวจสอบตัวเองนะครับว่า พี่น้องเนี่ย มีชื่อในฐานข้อมูลอสมหรือไม่ มีสถานะ ความเป็นสมาชิกภาพของอสมหรือเปล่า พี่น้องเคยตรวจสอบตัวเองไหมครับ ตรวจสอบไม่ยากเลยนะครับพี่น้องครับ เอาอย่างนี้นะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะแล้วก็อยู่ในคอมเมนต์แรกกดที่ลิงก์เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดูดเงิน ไม่ใช่ครับ เป็นลิงก์ที่ตรวจสอบว่าพี่น้องเป็นอสมหรือไม่ กดเข้ามาปุ๊บก็จะ ขึ้น รายละเอียดนะครับ ช่องว่างให้ท่านกรอกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดตรวจสอบความเป็นอสมปุ๊บกดปุ๊บออกปั๊บเลยคราวนี้มาดูกันว่าพี่น้องเป็นอสมหรือไม่ นะครับถ้าไม่ถ้าไม่มีข้อมูลนะครับต้องรีบแจ้งเจ้าที่รพสตโดยด่วนเลยนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อนะครับพี่น้องครับ